เกิดอะไรขึ้นนะคะสำหรับเมื่อคืนนี้ที่อาอายสกุณาพรหรือว่าทีมงานเสียงวิหกค่ะ ได้ไปทำการแสดงโชว์อยู่ที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยพี่น้องคะโอ้โห ถือว่าเป็นอะไรที่อึ้งอ่าเป็นอย่างที่อึ้งแล้วก็บ่คาดบ่คาดคิดอ่าบ่คาดฝันว่าจะเกิดขึ้นแบบนี้พี่น้องคะก่อนอื่นเลยขอบอกเลยว่าเนี่ย อาอายสกุณาพรคือแบบ บอกเลยถึงว่าเด็กน้อยผู้นี้คือแบบบ่ธรรมดาพี่น้องคะบ่ธรรมดาว่าไปไสก็ตามมีแฟนคลับที่คอยเหนียวแน่นที่คอย support อีหยังก็ตามคือแบบ ทำให้เราอึ้งไปตามๆกันเลยว่าจะไปทำการแสดงโชว์ที่ไหนก็ตามเนาะก็คือแบบดีอะเด็กคนนี้ดีทำถึงเขาว่าเออเฮ็ดถึงเขาว่าเออพี่น้องคะนี่แหละเมื่อคืนน้องก็ไปทำการอยู่ที่วัดป่าศรีภูทอกบอกอ่าอยู่ที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยเนาะพี่น้องเนาะถึงเรื่องราวต่างๆแล้วที่เนี่ยท้องพ่อพี่น้องคะคือ อ่ายังไงล่ะสะดุดกับคลิปนี้มากอ่าที่แบบว่าแฟนคลับมารอถ่ายรูปข้างหลัง แล้วสะดุดไปกว่านั้นคือ เอฟ ซี พี่น้องคะ เอฟ ซี เด็กผู้ชายพี่น้อง ที่อายุไล่เลี่ยกันกำลังเป็นวัยที่แบบนี่แหละประมาณอ่าปสามปสี่ปห้าปหกนี่แหละอายุไล่เลี่ยกันมาถ่ายรูปกับน้องเขาได้เห็นกับแบบป๊าดพี่น้องคะถึงความแบบว่า อาอายสกุณาพรมี เอฟ ซี ที่แบบทุกเพศทุกวัย ผู้ชายผู้หญิงคือจะมาเท่ากับผู้เฒ่าผู้เฒ่าวัยกลางคนวัยรุ่นจังสีพี่น้องคะมีเบิร์ดนี่แหละแล้วแฟนคลับทางเชียงคานทางจังหวัดเลยให้การตอบรับถึงเด็กคนนี้ดีมากไม่ว่าจะเป็น ติปเป็นหยังกะตามให้อีหลาหน่อยอยู่เทิงเวทีแล้วคือเมื่อคืนนะพี่น้องเนาะก็ได้เบิงอาอายก็คือเป็นการได้ซ้อมเพลงใหม่เนาะได้การซ้อมร้องเพลงใหม่ก็คือชีวิตเมียเช่าอันนี้คือได้นำเสียงการตอบรับจากหน้าเวทียังล้นหลามแห้งพี่น้องคะว่าก็คือแบบคือว่าแล้วพี่น้องเนาะเสียงเสียงเล็กน้อยผู้นี้ก็คือ ใครๆก็รู้จักว่าเสียงคืออลังการเออเสียงร้องอลังการเสียงแบบเสียงเต็มเสียงเต็มคืออ่านักร้องผู้หญิงที่เพิ่นอ่ายังไงล่ะมีประสบการณ์มาเยอะอ่าพี่น้องคะนี่แค่อายุสิบเอ็ดปีนะเสียงร้องในการร้องในการแสดงก็คือเต็มมากๆแล้วอ่าแล้วเนี่ยขอขอบคุณคลิปจากแฟนคลับท่านนี้นะคะที่เพิ่นได้ถ่ายลงพี่น้องคะแล้วคือพี่น้องคะก็ต้องขอบคุณคลิปแม่ท่านนี้นะคะที่ได้ถ่ายถึงเรื่องราวความน่ารักที่เพิ่นได้ไปบอกเออแล้วเพิ่นถ่ายลงให้เราได้เห็นกันเพราะว่า อ่าเฮาเห็นโอกาสแบบออนซ่อนพี่น้องคะออนซ่อนในความน่ารักออนซ่อนในทุกอย่างเลยที่เป็นอีหลาอายสกุณพรเนี่ยขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะเพิ่นบอกว่าซุปตาตัวน้อยร้อยล้านเพิ่นว่าพี่น้องคะเนี่ยเพิ่นกะถ่ายคลิปอีหลาอายสกุณพรเนาะกับแฟนคลับไว้น้ำนมพี่น้องคะเนี่ยตาสร้างคัก นี่ค่ะพี่น้อง โอ้โห ขออยากปิดเสียงนะคะพี่น้องคะ เนี่ยเบิงเนี่ยพี่น้องคะเบิงซอยกันแน่พี่น้องเอ้ยคุณนะ วัยรุ่นฟันน้ำนมเป็นเด็กที่แบบโอ้ ทุกเพศทุกวัยเนี่ยเห็นไหมอึ้งตรงที่น้องผู้ชายนี่แหละค่ะพี่น้องคะ เนี่ย โอ้ย ตาสร้างครับ นี่ค่ะ แล้วคนคือแบบเต็ม อลังการงานสร้างมาก คนก็เต็มแน่นต่อแถวยาวเหยียดสำหรับเป็นการถ่ายรูปกับอีหลาอายสกุณาพรเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เนี่ยพี่น้องคะลูกทุ่งหมอลำโซเชียลเป็นเพจยอดอันดับหนึ่งเลยที่แบบทำคลิปทำข่าวเนาะคือแบบปังอลังการมากมื้อคืนนะคะเพิ่นได้ไปเบิงเนาะอยู่เชียงคานมันก็ได้ถ่ายถึงความน่ารักไม่เฮาได้เบิงกันนี่ค่ะมื้อคืนเป็นกาถ่ายอันนี้ก็คือเป็นสุดอลังการการปรากฏตัวของบอสนกพงศกรนี่ค่ะเป็นเพจทางลูกทุ่งหมอลำโซเชียลนะเพิ่นได้ถ่ายลงพี่น้องคะเนี่ยอือหือ มันซ่อนพี่น้องคะมันซ่อนในความน่ารักนี่ค่ะ เออเนี่ยแล้วก็ เอฟ ซี ท่านนี้บอกว่าพ่อจ๋านี่ค่ะเนี่ย ไม่ดูแลอาอายไม่ละสายตาเลยให้ไม่ให้คลาดสายตาเลยเนี่ยค่ะพี่น้องคะ เป็นภาพที่อบอุ่นมากๆเลยสำหรับเมื่อคืนนี้นะคะที่เชียงคานพี่น้องคะคุณที่หลักเนี่ย เป็นภาพที่น่ารักมากเนี่ยพ่อจ๋าที่คอยโอบกอดโอบโอบกอดเออคอยโอบกอดอาอายสกุณาพรเนี่ยค่ะพี่น้องคะเนี่ย เป็นรูปที่โอ้โห ตีออกมาได้หลายความหมายมากเป็นรูปที่แบบเห็นนี้แล้วคือแบบรู้สึกถึงความห่วงใย ความรักความเมตตาความทนุถนอมหลายอย่างในภาพภาพนี้พี่น้องคะเนี่ย อ้อมกอดที่อบอุ่นเนาะสำหรับเป็นรูปนี้ก็คือสุดยอดมากๆตกหลุมรักอีหลาพี่น้องคะ ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาจนถึงปัจจุบันถือว่าน้อง เปลี่ยนไปหลายแฮงพี่น้องคะเปลี่ยนไปเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็น อ่าใบหน้ารอยยิ้มสีพงสีผิวอ่าอันนี้สำคัญเลยสีผิวคือเปลี่ยนไปหลายมากๆแล้วคือความเป็นอยู่นี่คือยิ่งเปลี่ยนไปมากๆเลยเนาะตั้งแต่มาอยู่กับบอสนกคือ อะไรๆก็ดีไปหมดเลยสำหรับไอสกุณาพรเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่น้อยอยู่น้ำบาดน้ำปลามั่น บ่ค่อยได้พบเจอผู้ใดเดี๋ยวมาออกเวทีเดี๋ยวมาขึ้นเทิงหานมาล่ำเดี๋ยวมีคนเบิ่งเป็นหมื่นเป็นแสนปานนี้นี่แหละพี่น้องคะวาสนาค่ะพี่น้องคะวาสนาบุญผ้าน้ำทรงเดี๋ยวมาหาบอสนกบักคักเลยในเรื่องเล่าเนี่ย ถือว่าน้องเป็นเด็กที่มีบุญมากๆพี่น้องคะไอสกุณาพรเป็นเด็กที่มีบุญแบบบุญบารมีสูงแห้งเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งแต่บอสนกประกาศออกมาว่าเนี่ยได้เอาน้องไปเป็นลูกบุญธรรมนะเนี่ยแฟนคลับก็คือ ให้การตอบรับดีมาก แล้วที่อึ้งไปกว่านั้นคือแฟนคลับหลายท่านหลายคนนะคะ พูดเสียงเดียวกันเลยว่าจากที่ไม่เคยดูหมอลำก็มาดูเพราะน้อง เอฟ ซี นะคะจากอ่างทอง เอฟ ซี นะคะจากเชียงรายเชียงใหม่จังสีพี่น้อง มันอึ้งตรงที่ว่าจากคนที่ไม่เคยดูหมอลำนะพี่น้องคะมันอึ้งตรงนี้แหละ จากเด็กอุ้ยจากคนที่ไม่เคยดูหมอลำได้มาดูหมอลำเพราะเด็กคนนี้น่ะมันเป็นอะไรที่อึ้งมาก แล้วเมื่อคืนต้องขอบคุณพี่น้องชาวเชียงคานนะคะ ที่ให้การตอบรับเด็กน้อยคนนี้ได้อย่างล้นหลามมาก ถือว่า ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยเนาะตาสบาพี่น้องคะ พี่น้องทั้งเมืองเลยให้การตอบรับเด็กน้อยคนนี้ได้ล้นหลามได้มากมายแห้ง ทราบไปเบิงนะคะพี่น้องคะคนเต็มเวทีเบิร์ด เราไปถามเพิ่นเนาะมาดูผู้ใดนอมาเชียร์ผู้ใดนอมื้อนี้นอมาเบิ่งผู้ใดนออายสุกุณพรอายสุกุณพรค่ะมาเบิ่งบอลนกค่ะมาเบิ่งยานมาเบิ่งอ่ากำนันแพรเบิ่งทีมงานสิบหกค่ะนี่แหละ ถึงความน่ารักถึงความน่าเห็นของ เอฟ ซี นี่แหละพี่น้องคะ น่ารัก มากๆอืม แล้วก็แล้วก็น้องก็คือร้องเมื่อคืนนั้นก็ร้องเยอะนะร้องหลายเพลงนะพี่น้องคะ โอ้โห สุดๆพี่น้องคะมื้อนี้ก็มีเรื่องเล่าถึงความน่ารักถึงความแบบว่าโอ้โหแฟนคลับทางเชียงคานพูดถึงอาอายแบบนี้คือแบบแล้วก็ทำให้น้องได้เห็นถึงมุมมองน่ารักอีกมากมายเลยเออสำหรับชาวเชียงคานสำหรับจังหวัดเลยนะพี่น้องเนาะก็ถือว่าภูมิใจมากๆนะคะที่ได้อ่าเจ้าภาพเนาะเพิ่นได้จ้างมาพี่น้องคะทางอาเชียงคานเนี่ยเขาได้เห็นกันสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนาะก็ถือว่าสุดยอดอลังการแฟนคลับให้การตอบรับเหนียวแน่นขอให้ไปไหนก็ขอให้คนรักคนเมตตาเอ็นดูอย่างตลอดไปนะคะเข้ากับทางเพจที่เขาได้เว้ากันเนาะสาวพลอยเนาะก็ขอแบบ จะรอชมรอเชียร์ติดตามเด็กน้อยคนนี้ตลอดไปค่ะยังไงก็จะมาอัปเดตข่าวๆอายสุนทรอีกครั้งนะคะพี่น้องคะสำหรับวันนี้ขอลาไปสมีไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ